หนึ่งหนึ่งบทเพลงจัดมา
บ่เคยชนใจบ่เคยหักไผแต่โดนนาน
ได้นะพวกเต็มอยู่ เออ
นึ่งชุกละง่อยนึง
ได้อย่าจรดจเล็ดได้ งับไปแน่
แล้วชูดินได้ปะ
อ่า งับไปแน่คนงาม เอ้ยโอ้โถ โอ้ตาสะออน
แต่เฮิรนมันไก่ตูมก็มีอีกได้
แต่บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะเฮ็ดชาตินี่เนาะ
เออบัดนี้อันนี้น่ะมันมีใหญ่
อืมบ่หลายเต็มกระตา
กินไหม
โอ้ ยังแกง เอาเลยเพื่อนนี่เพิ่นมีผู้สาวบ่นี่ฮะ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะตอนนี้ก็เดินทาง กลับมาฮอดบ้านทุกคนโอ้ได้ข่าวว่า ชาวบ้านได้เฮ็ดไร่ขนาดใดแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนะ เดี๋ยวพาไปหาหล่อเบิ่งกันมานี่ โอ้เสียงไห้สนั่นอยู่ โอ้ เพียงพันล่ำมวนได้เอ้ยฮะ โอ้ยเด็กหน่อยขี่หายอันนี้ฮะ
ให้เด็ดให้พ่อบอกก้าวอัดคลิป
เออฮะน่ะ
ฮะ
มานะแม่
ให้เฮ็ดได้เฮ้ย <laughs>
ให้ลม
อ๋อโธ่ ตั้งได้อะไรอะไรอะไรรอบ่นี่ฮะเฮ็ดนะอ๋อโธ่
เอออึดยะเถอะเลย อึดเฮ็ดนะ
อืม
อืม
อ๋อโธ่
งาน
ส่งไปให้ลูกสาวบ่
เขาไปอยู่ไกลแล้วดิ
<laughs> เออกลับไปอยู่
ยังเทาะเออไปชิเลออะ
อ่า
ไปเที่ยวอยู่ชิเลอไม่จัง
เออนะ ว่าแล้วหนึ่งไว้เนาะได้หลายๆเนี่ยโอ้โธ่
เออ นึ่งไว้ นึ่งกิน
ตาสะอ่อนเลย
เออ
ผ่านมาอีกวันหนึ่งนะก็ ไล่ขนาดเลย เท่าไหร่นะ
เออ บ้านเลือก็ได้คือเดียว
อืม เบิ่งแต่ละคนก็สิได้หลายเนาะ
เฮ็ดอันนี้นั่น ละนี่กระบุงอันนี้
อืม
ชี่บุงอันนี้ละเอามา
อามานั่นไหน
เออ
ปาดเจ้า
ชี่กระบุง
หมดหมดแล้วว่านี่ฮะ
ยัง
ยังอยู่
เบิ่งดูเฮ็ดงาม
นะ
เฮ็ดเอ็ดเพิ่น
อันนั้นก็แมนบ่นะฮะ
ไปแรงอือ
ปาดโธ่
เฮ็ดเอ็ดเพิ่นอันนี้ก็งามมากงามนะ
ไว้หนึ่งอันนี้ฮะ
เบิ่งดูงามงาม
เขายืดแกง
เฮ้ย
งามหลาย
โอ้โธ่
เอาลูกไม่ละ
โอ้ตาสะออน นี่
ลูกไหมล่ะ
ปอจุ่มๆเลยทุกคน
มีแต่กระจุงงาม
ปะ ลายขนาดเลย ได้ลายๆนั่นนี่หนึ่ง โอ้ได้มักเลย อืม ใช้กระตารถถีบไปเลย
เตะไหมเนาะบอกมันคือมันเป็นเตะ
โอ้ได้ก็ได้อะลีรอเนาะ
เออได้ดีได้ห้ามหุ่นได้
ไปเอาลงมาอีกละ
อืมเอาลงมาแล้วได้
อืม
แต่เฮือนมันไก่ตูมก็มีอีกได้
แต่บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะเฮ็ดชาตินี้เนาะ
เออบัดนี้อันนี้นะมันมีใหญ่
อืม
เฮ็ดปานเฮ็ดปานกลางเลยโปะน้อยบัดนี้ให้
ได้เชียว คันอีกวันหนึ่งนี่เน่าเด้นี่
เออน้ำล่ะ
อืม
โยบแล้ว
หนึ่ง
อ้าวนึ่งละตาแดด
หนึ่งแล้วแช่เย็น
เออ
แช่เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้กิน
บัดนี้นึ่งกับเอ็ดชม
เฮ็ดสมบ่ เออคือปีก่อนๆเนี่ยเนาะ
เออเอ็ดชมกินลื่นกว่าเอ็ดแนวอื่นเอ็ดปลาเดะปลาต่ำก็ได้คือกัน
เออแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดปลาแดกอันนี้ฮะ
อืมเอ็ดปลาเดะ
ปลาแดกนั่นได้ เออบ่เป็นกินบ่
มันมีแคบ
เออบ่แซ่บเนาะ
ถ้าว่าเฮาน่ะเฮ็ดนี่ทื่อมันมีแคบนะ
เออ
เฮานึ่งชุกแล้วเฮาเอาล้างสักสามน้ำนี่แล้วก็ บัดนี้ก็เฮาก็เอาไป เอาไปเชื่อกระตาในนี้
อืม
ก็คือน้ำอันรด น้ำน้ำจะเล็ดแล้วก็เฮาก็
เออ ว่าแล้วให้น้ำมันออก
เออขันเฮาไม่เฮ็ดอันนั้นมันเยอะคุ้ม
ให้น้ำมันออกมัน อืม
มันเป็นอันนั้นเฮ็ดอันนี้นะ
คือในเฮือนนะปีที่แล้วก็ได้ทอกทิม
เออเชฟได้ เชฟเท่าได้นี่ได้เฮ็ดอันนี้ได้
เออ
ขันเอ็ดไปได้เอ็ดถือชงมันนะให้เฮานั่น ไปบดอื่นล่ะค่ะว่าเหรอเฮ้อล้างจะก่อน
อืม
นึ่งชุกละ
เออ
ล้างจะจำน้ำเนี่ยเอามาเฮ้อน้ำจะเล็ดยังเฮ็ดเขาไปได้
เฮ็ดสมก็แซ่บเนาะเฮ็ดสมนี่ก็
โอ้เชฟแต่โอ้เชฟกะมู่กว่าฮอดแกงน้ำอื่น
อื
กว่าเอ็ดกินน้ำอื่นเอ็ดชม
ม เฮ็ดสมเฮ็ดนะ
เออเอ็ดชมเฮ็ด
จัก บางคนก็บ่เคยกินนะสมเฮ็ดแต่ว่าแซ่บได้ทุกคน เฮ็ดสมเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดปลาแดกอันนี้ฮะ
เออ
เฮ็ดแดกเฮ็ดเนาะ
เออ
อ๋อ
เอาแอลูก
นะมื้อนี้พาหาเลาะหาเลาะบ้านกัน หาตรวจสอบเบิ่งเฮ็ด มีบ่เฮ็ดนะ
วันชินไม่หาเฮ็ด
ฮะ
วันชินไม่หาเฮ็ดไม่ได้แต่งกิน
วันสิ้นนั่นได้
อืมแต่งกิน
เออบัดกินเสือกินเนาะ
เออมากินหวานเด้อ
โอ้นี่แด้นี่
กินหวานแซ่บเด้อ
บ้า นี่เฮือนนี่ก็มีเห็ดคือกัน อืม โอ้ยเท่าแล้วก็เอา จนนั่นน่ะเลย
จนมันมอกแล้วเนาะ
อืม
มันสิมอกอ่ะ
อยู่เฮือนเด้บ่ได้บ่
ไม่ได้ไปฮะมีผู้หา
บ่ได้ไปวันศิล
วันชิน
คือบ่หยุดกินเขานะวันศิล
ภาวนา ทำตัวดีๆดิ
เออนั่นน่ะบ่เอาแม่นความเพิ่นว่า ยังเด้เนี่ย หอย โอ้ จนสิเน่าเลย โอ้ นี่ก็มีแต่หอยโอ้นี่ก็หอย เฮ็ดอิหยังกิน
โยเฮ็ดหวาน
เฮ็ดหวาน
เฮ็ดหวานละนี่เฮ็ดหวานแตง
เอ
กินบ่
อ
เออ
เฮ็ดหวานแตงนะ
เชิญกินเด้อเชิญกินเด้อ
เออ
อืม โอ้เอาเอา
เฮ็ดหวานแตง
หาเลาะเบิ่งเฮ็ดก่อนลายก็ดอก แต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนี่เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งอีก
อืม
อืม
หากมาเดี๋ยวนี้พ่อเอา
เออหากันมาเนี่ย
เดี๋ยวมันดง
ข้าวเขาได้เฮ็ดละมาบ่
บ่
หึ
เดี๋ยวมันดงไปแล้วบ่
ยัง เขาว่าลายขนาดบ่
เออ
ปอดโต เพิ่นสิเฮ็ดหวานแตงเด้นี่
เรือนเต็ง
นะเดี๋ยวไปหาเลาะต่อ เนาะไปเบิ่งอยู่เฮือนกันเขาได้เฮ็ดบ่ ได้บ่โตเฮ็ดนะ
เฮ็ดเหรอ
เออมีแต่เฮ็ดโอ้
เพิ่งจะได้ล้างอยู่
เอออยู่ภูก็มี
อ่านะขอนึงอยู่
อืม หนึ่งอยู่ในกระแมนบ่อันนี้ฮะ หนึ่งเฮ็ดอ๋อ โอ้ อืม
จะก็เฮ็ด
ลายขนาดเลย แต่พ่อนกลับเลย
พ่อก็จ่ายกินเยอะใช้พ่อจันหน้าให้เราหน้ายังจะโน่
อืม โอ้เดี๋ยวตัวนี้ก็ ล่างแล้วก็นึ่งไว้บ่
เดี๋ยว ใช้ตู้ พ่อจะแกะมาให้แม่เขาเนี่ย
อืม
เบิ่งเอาตามโดนกันได้หลาย
ไม่ได้บ่เฮ็ดน่ะ บ่กล่าว เดี๋ยวปันนาไข่ <laughs> นะ อ๋อ พอเลยแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนี้เขาได้เฮ็ดลายเลยได้ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งอยู่ อ่าส่วนเทิงอยู่บ้านเทิงนะ ล่างเฮ็ดบ่ โอ้ ได้ลายแล้ว แต่ละเฮือนนี่ เออนั่นน่ะอีกบ่ เบิ่งหาเยี่ยมเบิ่งกัน หาเยี่ยมเบิ่งเฮ็ดก่อน
เออ
ลายอยู่บ่
น่ะคนนึงมาได้
เออเขาหนึ่งละ
อืม
อืม
นั่นน่ะ
โอ้
เออ
นี่ยังเหลือบ่หลายปานใดเนาะ
เออคนนึงโม่ยนั่นน่ะ
โอ้พี่เป็นหนึ่งไว้ มา
หาถ่ายเล็กบ่
เออ เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนลายก็ดอแต่ละเฮือน
เออแม่นล่ะ
อืม อ่ะจะไปหาเลาะเพิ่นก่อนแต่ละเฮือนถือว่ามื้อนี้เมนูเฮ็ดแต่ละเฮือนก็ได้บ่เฮ็ดนะ ฮะ นี่ใช่
เฮ็ดนี่นะอึดยาก
ไงก็ไม่ได้เนี่ยอันน่ะ
โอ้โธ่ เด้ได้อยู่นะ บ่ลายหักเต็มกระตา
กินไหม
โอ้ ยังแกง เอาเลยเพื่อนนี่เพิ่นมีผู้สาวบ่นี่ฮะ ผู้สาวบ่ได้ไปหาเฮ็ดดิ สาวสาวก็สาวขี้ขานเด้อ อ่าเถอะนะ ได้เท่านี้
เฮินนั่นลอย
กันได้กันเออ โอ้
สิบผู้เล
ได้เท่าแกได้บ่เฮ็ดนะ
ได้
เออได้เนาะ
ได้
เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
สารคอง
ทักพ่อย
ตัวนี้เราตัวนี้
สารคองพา
เออ
เหล่าตอก
คลอง
บ่ พ่อยลายๆน่ะเอาไปใช้
ไปขาย
เออ กันกันลายปานใดน่ะ
การหนึ่งสามสิบ
สามสิบพัน
สามสิบ
อืม
เอ
แต่เก่าสิบสิบพัน
อ แต่เก่าน่ะสิบพัน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้ว
เพิ่มขึ้นไปนำ
เดี๋ยวไปซอยเมียล้างเฮ็ด
บ่คาน
โอ้ย อุ้มลูกรอบ้านดีกว่าเนาะ
เออเอาเล็กน้อยเออ
เอ อ
ให้แม่มันเฮ็ดล้างเห็ดนะ
ของนี้ของนี้ก็เฮ็ดขายอีกบ่
เอ้ยนี่น้ำเดียวเด้อ
ฮะ
เฮ็ดขายอีกบ่ของกะ
เห็ดขาย
เออตั้งเอาทุกอย่างอะไรเงินน่ะเนาะ
อืม
ไปเก็บไม่ใช่เลยดอก
อืม
โอ
ได้ค้ลองน้ำ
เนี่ยมันมีเท้า
ไม่พ่อยน้ำ
ไม่ใช่เฮ็ดนะ
อยู่เฮ้ย เนี่ยมีเท้าเฮ็ดคนขายผู้เห็นในลายขาย
ฝรั่งเฮ็ดอยู่บ่
ล้าง
คนนะ
เฮ็ดฮอดคนขาย
แม่แล้ว
โอ้
ตั้งโพดเลย
มันเท้าแล้วเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้
อ่าน
บ่ได้
อ่างแน่
มันเหี่ยวเลยเนาะ
เออคันบ่เท้าโธ่
มันมันแนวนี้เลย
เฮ็ดคนขายได้
งับล่ะแล้วกันนั่นน่ะ ไม่ใช่เฮ็ดนะ
อยู่เฮือนพุ่นน่ะอยู่เฮือน
เขาหนึ่งเลย ได้บ่เฮ็ดนะ อ๋อตัวในเท่าวันนี้ล่างอยู่
มันมียากกันเงิน
เดี๋ยว
น้าว
พอได้ลายเลยเนาะ เออปิดไว้นะนะ ไปเห็นงงะอยู่อยู่แล้ว
สักเลยฮะ
โอ้ อ๋อตัว อันนั้นก็แมนบ่นะ อืม โอ้ ละลายกันนะเลย บ่แล้วจังสิกินหมด
แล้วเห็นนึงที่
หนึ่งหนึ่งแล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไว้ เฮ็ดสม
เฮ็ดชมก็เฮ็ดเอ้ย
เออ เฮ็ดสม
ชมก็เฮ็ด
แล้วก็นึ่งใส่เย็นไว้เนาะ
ชุบ ชุบ อืม
อ่ะ
มาเบิ่งเงินมาเบิ่งเฮ็ดก็ได้เงินเพิ่นโอ้ยจังแม่นชาติ
กำลังงามเด้ ไอ
เรื่องเงิน
้ พอโถนี่ อันนี้ก็ซองกระตาเลย ไป ได้ลายอะไร
เอาเข้าอีสานหายเลย
จะคนไปหาน่ะ
สอง
สองคนอืมไปกับอีนายอันนี้
เออ
เออตั้งได้อะไรเนาะแม่ลูกอ่อนเนี่ย
ไปกับเอาลูกมันดิ
ว่าอัดห้องติดเบิ่งนี่อยู่อัดโอ
อืม้ เอาเอาเอา ปัดป้าให้ผู้สาวล่างผู้เดียว
เนี่ยลูกเนาะ
เออ
เฮ้ยมา หาเฮ็ดมาแล้วก็เบิ่ง
บ่เขาเขาขานนะเขาเฮ็ดติ
ฮะ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดติว่ายากลูกก็ยังนั่นแหละ
อืม
ก็อยู่ว่าใส่ผู้เฒ่าเด้ แวะเบิ่งเฮือนนี่ก่อน แนวเลอ หลายๆบ่เฮ็ดนะ ปาโถ อืม กระโพดว่าเฮ็ดอันนี้
อืมไม่ได้บ่ล่ะ
อยู่ผู้ใส่บ่มีได้ ในเฮือนจะได้อยู่เข้าไปหา
มันชาติเฮ็ด
อ๋อ เออกระเดกระดอเลย
ไปเลยไปหาตามป้าแล้วก็อัดเอา
กินถั่วเฮ็ดได้แล้วเนาะ
ลายซะนะ เออ
โอ้ยเราตามเพื่อนนี่ก็พอได้แล้วผมดูแต่ละคนได้นะพวก เต็มอยู่ เออ
นึ่งชุกละม้อยนึงเด้อ
เออหนึ่งซุกและม้วยหนึ่ง
อืม
ปอดโถ หมื่นเสาเสียพอแห้งเนาะเขาให้เนาะคนแต่ละออกลาย ไปหาลาย
อืม หากก็เป็นกระจูมก็มี
เออ เออกำลังเป็นกระจุ่มกันมีเนาะ
อืม
แต่นี่บ่ค่อยใหญ่เนาะเฮ็ดเฮ็ดรุ่นนี้เนาะ
เฮ็ดน้อย
อืม ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆนะป๊อดโถเบิ่งเอา แต่ละปีนะคันมันได้ออกนะลายประมาณนี้ได้และเฮ็ดอันยังไหวเฮ็ดปลาแดกบ่
เฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้ม
อืม
เออ
เสื้อไปได้ปลาเนี่ย
อ่าๆโอ้เฮ็ดส้มไว้ เอา นี่เพิ่นหนึ่งแล้วก็เฮ็ดส้มไว้ เฮ็ดส้มไว้กิน ที่เหลือก็ หนึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นเนาะ
อืมแช่แข็งไว้แล้วก็เยอะแล้วก็แกงกิน
เออเอา ไปไปหาเลาะมันกัน
ล้างมาที่เด็ก น่าเออนั่นก็ล้างแล้วพุ่น
ล่างแล้วบ่
ล้างเลยพ่อเก่าไปอัดคลิปก็ได้
ไปถ่ายเลย <laughs> ได้ได้ลายบ่
เออ คู่หนึ่ง
หากินง่ายแต่หากินแถวเพื่อนนี่นี่ฮะ
นี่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 
บ่
เออ
หากินแถวเพื่อนนี่
นี่เห็ด
ปอ ถูก
นี่นี่
ทางบ่ได้ไปทางใด
เออ
อ๋อ
เห็นบ่นี่เอาตามนี่
อ๋อถูก เออคันว่าอยู่แถวนี่ก็ยังได้กินเนาะบ่ได้ไปหาใช่เลย
โอ้ย นี่ ฮะเอากับทีนี่
โอ้แน่นอนแน่นอนเอ้า
ฉันปลูกไว้เลย
เอออยู่หลังเฮือนพุ่นเลย
บ่อึดเฮ็ดน่ะ
หากระไดตัวนี้
เออพอแล้วนี่ก็เฮ็ดไปหลายแล้ว
นี่ก็พอกินแล้วเนาะ
เออ
เออ อ่ะคือบอกเอาตัวนี้เอาไว้
พูดใกล้นะผู้ผู้
ยังน่ะอยู่
ผู้
เออเน่าหมดแล้วบ่นะฮะ โอ้ตัว มันเน่าก็ลาย
แค่นี้
โอ้ย
ได้ลายบ่เฮ็ดน่ะ
ได้
มีได้ ตอนนี้
อืม
เออ พอแล้วกินซองกินซองเท่าหนึ่ง
เฮ็ดเท่าทั้งหมด
อืมโยผู้เฒ่ากินเฮ็ดเฒ่าแล้ว <laughs> เออ ได้ตอนเนาะ บ่แม่นหนึ่งหนึ่งไว้เลย
บ่
เออ หาก็ได้ตอนนี้
ไปหาคำละ
มาหาคำละ
ละตัวก็ไปแต่ละได้
อืม
เนี่ยหลานนี่
อืมอืม เพื่อนนี่ได้บ่ได้บ่เนาะ บ่เห็นเขาหิวมาบ่ เจ้า อันนี้หนึ่งแล้วแหละ เออ
เดี๋ยวได้กระชับใหญ่เลย
โอ้เดี๋ยวไล่เลยดอกสะ หนึ่งแล้วแล้วเพิ่นว่า เห็นได้อันอันเอาไว้ เฮ็ดสมบ่
โอ๊ยโอ๊ยล้มแล้วนะ
โอ้หนึ่งเฮ็ดสมไว้เพิ่นว่าฮะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนผู้ ออกเฮ็ดเดี๋ยว นี่แหละขึ้นนี่เลย อีหยะ ไม่ใช่เฮ็ดลายนะเขาว่า
หลายที่เลยไหน ไปเริ่มเดียวก็ไปชดาไปชดามาแล้วบ่
พอได้เต็มกระตากันยังว่าบ่ลาย ลายเลย
โอ้
อืม
หลายบ่อย
อ่ะแล้วจังสิกินหมดอันนี้ โอ้
เขาผู้ได้เป็นห้าบนั่นดิ
เออแม่นเลยเห็นชะมอนได้ลาย
เออเขาได้หลายไปนะ
โอ้กำลังหน่อยๆก็มีเนาะ
อืม
นี่
จะหมดเลยว่าได้เป็นนั้นแบบว่าชดาปะ
อืม เห็นได้ไว้อันนี้ฮะ
เยอะนึงเลย
หนึ่ง เห็ดสม
เออ
เออหนึ่งแล้วก็เห็ดสมไว้
อืม
ถ้ามันลายก็เห็ดปลาแดกพอเนาะ
เออ
โอ้ อ่ะ นี่บานแล้วก็ไม่
เขาได้ดอเฮ็ดมันนี่เยอะ
อืม
บัชดากะ
เลาะมาแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนะ
เออ
มีหมดเลย
มี
มีทุกเฮือนเลย
เออ
ป้า ทางลายอะไรบางคนก็ได้ซองซ้ำกระตาก็มี
ผู้เจ้าไปเขาไว้เพราะว่านั่งแล้วแล้วเดี๋ยวไป
เออ
ไปแล้วก็พบปาชดาอยู่นั่น
อืมมาจะได้ก็ได้เยอะ
อืม
เห็น
เช้านี่ก็กินน้ำ ปลาหั่นละ
เออ
พาบ้ามันไปลิ้นแล้วก็บคำพรไปหาว่านนี่นิดนึง
เออเห็นเขาหนึ่งอันเอาไว้ในเฮือนน่ะก็ลายอยู่
เออกินกินข้าวเช้าหั่นละเช้านี้
โอ้ แต่สะออนเนาะช่วงเฮ็ดก็เฮ็ดอะไรรอ
เออ
ปอโถกินตัวเฮ็ดแล้วหนู
เออ
<laughs> อืม อันนี้เฮือนน่ะบ่าวด้วยนี่ บ่ได้เพิ่นนะบ่ได้เฮ็ด นะ แต่ละเฮือนนี่มีหมดเฮือนนี่เพิ่นนึ่งไว้ละเฮ็ด อ่าเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดสมมันยังเรียบร้อย ส่วนเฮือนน่ะก็กำลังกำลังล้างมันได้มึงได้อย่าจะลดจะเล็ดได้ งับไปแน่
ใส่ถุดินได้บ่
อ่า งับไปแน่คนงาม
<laughs>
เอ้ย
ดินมีหมดได้บ่
โอ้ ได้ไล่บ่
อะไรเติบ
อื
บ่ได้กิน
ม
โอ้
แต่เฮ็ดเท่า
มาทองเฮ็ดเข้ามันจะไปหาบ่ล่ะบัด
โอ้
เนาะ
หาได้ในเฮือนบ่กี่ลายหนึ่ง
ได้ไปชอบนึงกี่โมง
ได้สองสามกระสอบหมดแล้ว เยอะบ่ ฮะ
เยอะ
หาอยู่บ่เฮ็ดนะ
โอ้ผลกระนึงนี่
บ่
เออหนึ่งอยู่บ่ได้นี่ฮะ
ยก
เออ
หน่วยนึง
เออเดี๋ยวไป
ไปชอบชอบ
เดี๋ยวไปซิมเหมือนกันเดี๋ยวไปซิมเหมือนกัน
ไปไหม
เออ ว่าเฮ็ดเฮือนนี่แซ่บอยู่บ่ ผู้สาวหานี่ อืมพอได้เป็นขู่ผู้เนาะ
อืม
โอ้ลายขนาดเลย
ได้เป็นคู่
อืม
แต่มันเท่า
ได้เท่าคู่เดียวนี่บ่
อืม
มันได้เท่านั้นแหละ
เออเก็บไม้ใช่แต่ให้ผู้
แต่ให้เลย
ได้ลายเลยเนาะ ว่าทุกเฮือนทุกเฮือนเลยแต่ละเฮือนมีเฮ็ดจนหมดเลย
เออเหินเขาแช้มือดึงภาพนั้น
อันนี้
ฮะ
เฮือนนี่บ่
เออเหิน
อืม
ภาพนึง
เออ
จะเข้าไปเอา
ส่งเธอไปเอา
ส่งเธอไปเอาไปนะ
โอ้
เอามาส่งแล้วก็ไปเอามาอีก
พอถูก เห็ดอะไรกินอันเนี้ย
แกงกิน
แกงกิน ที่เหลือเด้เห็ดสม
เออ
อืม มีแต่คนเห็ดสมเนาะ บ่นึ่งแล้วแล้วบ่เห็ดนะ
ยก
สิไปเอามากินได้
เอาโอ้โหกูจักบีบัด
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บคือเฮือนนั่น ผู้สาวแล้วเว้า มีแล้วผู้บ่าวนะ
บ่ได้
หันหน้ามาพี่
บ้าโอ้ย
พี่เลวะ ขอเช้าคนแหนบ
มีบ่อันเฮ็ดนะ บ่ เอาสะบอดว่าได้เฮ็ดหลายแท้ได้บ่ ได้อยู่บ่เฮ็ดนะบ่จุบเจือ
เอามาชิ
เออหากวันหนึ่งเต็มมวยอยู่หากว่า
โอ้โห
บ่หากวันหนึ่งเต็มมวยอยู่
โอ้โห
อยู่ใช่ว่าเลยอยู่เรื่องเงินนะ
อยู่พี่เลย
เอาบ่ได้ได้ติแสดงว่าเว้าลาลาเว้าลายบ้าเออได้น้อยหนึ่ง
ได้น้อยนึง เอาเลย
เออเออเอาเอาเอาบ่แล้วพอกิน
เอาเพื่อปั่น ปั่นมาเยอะเขากิน
บ่แล้วพอได้กินเนาะ <laughs> ได้อยู่บ่เฮ็ดนะ
ได้ล่ะ
ไม่เชื่อ ล้างหมดเลยกินหมดเลย พอกินหลายเลยดอกนี่
เฮ้ย
หมดเลย
มาแล้วละลาย
ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งบทเพลงจัดมา
บ่เคยชนใจ บ่เคยหักไผแต่โดนนาน
ก็เบิ่ง เพราะนี่
นานเห็นแล้วบ่
ฮะ
อันเขาก็เบิ่งแน่นคนประชาตินั่น
อ่า
เลือกไปใช่
บ่
เออ เขาก็เบิ่ง
อันนี้กามาแต่ว่า
บ่
เออ
มาเผาผู้สาวบ่
ว่าจะได้เมียเขามาเอาเนี่ย
ว่าอยากได้เมีย เอออยากได้
อยากได้เมียอะไร
อยากได้ผู้ใด
เออจักแล้วยังว่า
คนประชาติอันนั้นเขาเพิ่นเบิ่งแน่
เอ อ
ว่าอยากได้เมียเฮ็ดค่อยขายได้
เออเอาได้ เออ
โอ้
ค่อยหามาแต่พูตะดงบัว
อันนี้ได้ เอามาฝากผู้สาว
เอามาพักผู้สาวเฮ็ดนี่นะ
เออเอาจัดมาหนึ่ง ผลงานเพลง
เออหากใจแสงจันทร์ คืนนั้นงานบุญห้วยเด้อ
แน่นคือสิจบคือสิจบแล้ว
หลายหลายเพลงนะ
โอ้ทั้งไหนจนเมื่อเลยบ่นะฮะ ได้ฟังเพลงเลยจนเมื่อเลย
เพลงคือคนบ้าดิ
เอาเอา
เพลงคือคนบ้าแล้ว
เออ
เอาพ่อย่าง
พี่ได้เพลงนะ ไหนได้
หืม
ได้บ่เฮ็ดนะ
โอ้น่าหลายเลย
บ่ได้คือว่าเขาว่าเก็บอยู่หน้า
โอ้ยมีอึด
อยู่ให้ เออลายขนาดโลด
โอ้ย
อ๋อโถคือได้
เป็นกระสอบ
คือได้น้อยแท้จ้ะ
อันนี้นะ
อ่า
โอ้ยเอามาปะเอาปะตะหน้า
เออพอเท่าโอ้
เออปาแต่หน้าอีก
อย่าได้มีกับปุ๊บ
อ่า ไปจากไหนเมียน่ะ
อันน่ะอย่าได้ลูกชาย
เออ
เจ้าเป็นเคยพวกนู้น
อ่า
เวลาน้อยก็เอาเป็ดตัวรถ
แล้ว อ่าจากไหนชาละน้อย
เออเออพอเราเออปุ๊บ
เอ็งบอกได้นี้
เอาก็
ฮะ
ได้คำนะ
เออ
แขนข้อมาเราจนหัก
แน่น
ขาดองชาวล้านต่อห้าสิบล้าน
เออ
ยันจ้างกินมีหึ่นดิ
แน่น
อันว่านั้นผัด
แล้วคันนั้นน่ะจะเฮ็ดได้บาทนี่
มีต่อต่อลงเนาะ
อืม
ก็ก็ลง
เดี๋ยวนี้เอาแม่มัน
อืม
มีหึ่น
อืม
เขาก็เอาแม่มัน
เออแลกกัน เออนั่นน่ะอีกนะ
ถ้าเบื่อ
เอา โดบแล้ววะ
เออดบ
โอ้ยผู้เดียวยกเลยแหละ
ยกบ่
อ่า
ยกรถได้
เลือ
แม่แม็กเนี่ยมันมีมากแล้ว
เลือเลือให้ผู้สาวกินน้ำบ่
กินแล้วเอามาจอกเลย
เออป้าเถอะ กล้าจากม่อมผู้สาวอีก
แต่ไม่อยาก
ปอผู้สาวเอาจอกมาให้อีก
เออ กินรถได้ผู้บ่าวเอ้ย
อืม
อ่าถูกป่ะ
ปอเถอะ
อะไรที่ผู้บ่าวบ้าอีก
เอา
บ่ได้แต่ไม่ได้กิน
เอาบ่
ข้าจากม่อมผู้สาวเถอะผู้สาวบ่กินแล้ว
เออ
มื้ออื่นได้บ่วิข้าวิบ่มื้ออื่น
ว้าผีเรือเป็นลายก็ได้
มีอะไร
โอ้ยลายนั่นเด้
บ่เคยข้าวิบ่มื้ออื่นนี่
บ่ได้ค่าเห็นนะ
ไปไปน้ำลุงไปน้ำน้ำบ่าว
ไปใช่
ไปน้ำบดีไปจ้าเด้อมันพดมื้อบ่
บ่
ไปให้มันแล้วเสียวิมื้ออื่นนี่
เรียกไปเลยล่ะ
แต่ไปอันดีมื้อนั้นตายละ
เออเอา
มันมีคุบมีไข่
เอาตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วทุกคนนะเดี๋ยวอย่างไรก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้แหละ แล้วคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย